แอดมารถนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดบ่บดัง กองหันแรกตะนายขึ้นไปเฮี้ยงเฮี้ยงบ่เป็นก็ได้
ไม่ใช่ขยะบ่นะบ่
เออ ลงของเก่าข่อย
จะขายเองบ่
แมน พุ่นได้มักทั่วแฮก็เต็มอยู่
ลงของเขาจะว่าได้หลายบาทเติบเลยนี่
เมื่อหันข่อยไปขายได้2,000กว่าบาท
บ่
อยากเลี้ยงไข่มดแดงเด้อเฮ้อนะน้องยัดไปกระเป๋าเลย
บ่ใช่บ่แดง
เออจะไปแย่มากินแย่น้ำปลามันนั่นแหละมันอึดน้ำปลา ไม่ต้องตามแม่ค่ะไปอยู่ในบ้านไป ไปอยู่ในบ้านนะคะคนเก่งนะ ฟังแม่พูด
ว่ามันขึ้นเองเพิ่น
เดี๋ยวคนขึ้นเฮียงเอง
เองบ่เป็น
สวัสดีทุกท่าน
นะน้องเฮียงบอกไป ทำไม ไปนู่นไปอยู่ตรงร่มนู่นไปแดดมันแรงไปไปคนเก่งไป เบิ้งดีๆนะน้องจับไปได้เบิ้งดีๆ
สมมุติว่าเอาหน้าล่องที่แรกนะเวลาเลี้ยงนะมันจะได้หลาย ต่างๆขึ้น
นี่แล้วแต่ก่อนก็ว่างอย่างนี้เลย วางโต๊ะมาก่อน ให้ตะไนขึ้นก่อนเดี๋ยวตะไนสิขึ้นมาได้ จอนแต่ตุ้ย อันนี้เบิดเฮียงปั้นแล้ว
นี่มาถูกใจเลย
เออ มาขนอิฐบล็อก นี่นะน้องว่างอย่างสินะน้องเขาจะหยิบง่าย
บ่ อ่ะสมมติจะนั่งตั้งที่เจ้าอะไรถูกแล้ว
ที่ตั้งที่นอนก็ได้หมด
ได้หมดว่า เดี๋ยวถนัดเฮา
พูดเห็นยัง
บ่ ก็ดีเด้
เห็นแล้ว
งานยาก มาฟังรอบกัน มันยกแล้วก็ได้ ค่อยๆ ยก มันเลี้ยงไปก่อนนะ เขายกทันอยู่ดอก เขาหลายคนอยู่ข้างล่าง มันเลี้ยงไว้
เดินคนเดียวแล้ว ต่อจองที่นครจก
เอาไปเห็นห้องนี้ก่อน ระเบียง ระเบียงหลัง
เฮ็ดเฮือนได้ค่ะเอ้ย เฮ็ดเรื่องง่ายได้ เฮ็ดเรื่องงามดาบนี่ เฮ็ดเฮือนได้ เงินจมอยู่หั่นได้ ว่าให้ด้วยฮะ แม่น้องหันนี้เฮือนน่ะลงมาเบิ่ง
เออ เด้อ เขาดินของ นอนอยู่แล้วกลางคืนน่ะ
นอน บอกให้มันเข้าไปบ้าน มันก็เข้าไปบ้านตัวเอง
ไม่เคย
ไม่ใช่บ้านพ่อแม่ ถ้าบอกว่าเข้าบ้านพ่อแม่ มันแล่นไปในเฮือน
ไม่เคยเนาะ เฮาหัดมันเนาะ
ทุกอย่าง
เฮาฝึกมัน
พอก่อนไหมตุ้ย
พอก่อน พอ
พอก่อน
ไปเลี้ยงก่อน
เดี๋ยวมันจะล้นรถ
เบิ่งสถานการณ์ไว้
ระวังยางเตะอันนั้นนะ
ไปกินน้ำไว้
กินเลย
นี่น้ำคนกระเป๋าน้ำเลย
มื้อหนูส่วนมากบ่ค่อยได้กินน้ำเย็นได้ กินแต่น้ำข้างนอกน่ะ นั่น
มันแค่เตี้ยมันจะตักมันบ่นี่
แม่น ผัวข่อยตัด ตุ้ย แห่งคว้าขึ้นไหม ฮะ เด็ดอร่อยนะน้อง
ไม่อยากกินเนาะ
เออ เคยกิน
มันแก่หินซื่อ
ตุ้ย เขาก็ขึ้นเรียงไหม พอหรือยัง ภารกิจขนอิฐบล๊อก ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ